หลังจากนั้นผมจะอยู่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมครับ วันนี้กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
ยินดี ในการได้
ฝนตกทุกวันเลยคุณแม่จ๋า
วัสดุเหลือใช้
แถวนี้น้ำเยอะครับ
นะครับที่อยู่ในพื้นที่
ทำนาไม่ได้เลยน้ำเยอะมาก
มาเผาเป็นถ่าน
อันนี้เป็นหนองน้ำนะครับผม
บริเวณการเผาถ่านมันก็จะมี
พาแม่ดีวาได้มาพักช่วงกลางวันนะครับผม
ที่มันสูงขึ้นนะครับซึ่ง
สวัสดี ตอนเช้าสายๆนะครับ
พี่น้องเราได้ดูในวันนี้นะครับซึ่ง
ก็เป็น
ต้นพันธุ์ไม้มันก็จะมี
ไม้ที่อยู่ฝั่งหนองน้ำครับผมที่ให้แม่ดีวาได้กินนะครับ มีต้นไม้ใบหญ้าเครือ ก็พอได้กินครับเยอะแยะเลยครับวันนี้ พาแม่ดีวามาพักผ่อนนะครับผม ในช่วงใกล้จะเพล ตอนนี้ก็4 โมงเช้าครับ ก็มีเครือไม้ใบหญ้านะครับผม ที่แม่ดีวาได้กินวันนี้นะครับ นี่จะเป็นต้นไม้ก้านหุงนะครับผม ฝนจะมาอีกแล้วครับคุณแม่วันนี้ ตกทุกวันเลยครับผม บางวันก็ตกกลางคืนบางวันก็ตกตอนกลางวันครับ ฝนดีมากเลยปีนี้ นี่ก็มืดมาอีกแล้วครับ สงสัยวันนี้แม่ดีวาจะโดนฝน แต่ก็ยังดีนะครับผมที่ไม่มีลม แรงเท่าไหร่นะครับผม มีพ่อควานก็ปล่อยให้กินหญ้าก่อนครับเพราะวันนี้บรรยากาศเย็นครับผม อากาศวันนี้เย็นสบาย เพราะมี ก้อนเมฆเยอะ กิ่งไม้ใบหญ้าก็พอได้กินครับผมเยอะแยะเลย ดีกว่าบ้านแถวบ้านพ่อควานนะครับไม่ค่อยมีอาหารใบหญ้า แบบนี้ไว้กินนะครับผม อิ่มครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ อ้อยจาก คุณตาคุณยายในหมู่บ้านเอามาให้กินนะครับผมก็ อิ่มหนำสำราญครับวันนี้ พ่อควานก็จะพาแม่ดีวาเดิน เที่ยว ตามหมู่บ้านไปเรื่อยๆครับผมเพื่อที่จะสะสมคะแนน ไปต่อกันศาสตร์ ให้กับบ้านพังดีวาครับผม แต่ช่วงนี้ ชาวนาชาวไร่ก็ยังไม่เสร็จกันเลยครับแถวนี้เงียบมากเลย วันนี้ก็ได้พาแม่ดีวามาพักผ่อนนะครับ ที่เดิมครับคุณแม่ที่เดิมนะครับผมเป็นฝั่งสระที่เดิม เพราะสถานที่ ปีนี้น้ำเยอะครับผม ก็จะหาที่ยืนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสันคูสระ ก็จะพอยืนได้ครับมีร่มไม้ด้วย แต่วันนี้สงสัยจะไม่มีแดดครับผมเพราะอากาศเมฆครึ้มเลยครับวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ปล่อยแม่ดีวายืนหากินอาหารไปก่อนนะครับกินเครือ เป็นไม้เครือนะครับผม เยอะครับอาหารของช้างแม่ดีวาวันนี้เยอะมากเลยทั้งต้นไม้แล้วก็หญ้านะครับผม ที่เกิดตามฝั่งสระ หญ้าสวยครับวันนี้ มาอย่างนี้ก็พอ ทุเลาให้เขาพ่อควานได้เบาบางภาระในการซื้ออาหารให้กับ ดีวานะครับผม เพราะในหมู่บ้านก็จะมีต้นกล้วยต้นอ้อยที่ชาวบ้านเห็นแล้วก็ตัดมาให้กิน เพื่อจะได้บุญได้กุศลด้วยนะครับผม ก็ดีกว่าอยู่ที่บ้านพ่อควานเยอะเลยครับคุณแม่ เพราะอาหารการกินเยอะมาก จะไปไหนอีกให้กินหญ้าจะไปไหนอีก มันจะเป็น แท้งประปานะครับผม อยู่ข้างๆ เยอะเลยวันนี้อาหารแม่ดีวากินแบบสบายเลยครับผมกินสบายใจเลย ต้นข่อยก็มีไม้ก้านหุงก็มี เยอะแยะเลยครับวันนี้ โอ้โหก้อนเมฆดำทะมึนมาอีกแล้วครับ วันนี้สงสัยจะไม่รอดแล้วครับผมต้องโดนฝนแน่ๆเลย กินไปด้วยถูไปด้วยครับ ผ่อนคลายวันนี้อากาศสดชื่น ลมพัดวอยๆ บวกกับ มีร่มไม้เยอะแยะเลยวันนี้ สบายใจแม่ดีวาเลยครับผม ท้ายสุดก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ก็พาคุณพ่อคุณแม่ชมบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับผม ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้สับกระดิ่งให้กับแม่ดีวาด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องพังดีวาด้วยนะครับ สวัสดีครับ